สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงวง Oleaceae หรือว่าวงมะลิ Olive Family ครับ โดยวงมะลิหรือว่า Oleaceae นะครับจะอยู่ใน clade ของ Lamiid ครับ ซึ่งจะอยู่ในอันดับของ Lamiales ครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ Oleaceae โดย Oleaceae หรือว่าวงมะลินะครับ จะมีทั้งหมด 24 สกุล 615 สปีชีส์ ในประเทศไทยพบทั้งหมด 8 สกุล 65 สปีชีส์ครับ สำหรับการกระจายพันธุ์ของวงมะลิหรือว่า Oleaceae นะครับ จะมีการกระจายพันธุ์ทั่วโลกยกเว้นอาร์กติกครับ แล้วก็จะมีการกระจายพันธุ์ได้ดีในเขต tropical แล้วก็ temperate Asia ครับ สำหรับลักษณะประจำวงของวงมะลินะครับ Habit จะเป็นแบบ tree ก็คือไม้ต้น shrub ไม้พุ่ม หรือว่าอาจจะเป็นแบบ woody climber ลักษณะต่อมาก็จะเป็นลักษณะของหูใบครับ วงมะลิก็จะไม่มีหูใบครับ ในส่วนของใบนะครับ จะมีทั้งใบเดี่ยวแล้วก็ใบประกอบ ซึ่งจะออกแบบ opposite หรือว่าเรียงตรงข้ามครับ สำหรับในส่วนของดอกนะครับ จะเป็นแบบ actinomorphic หรือว่าสมมาตรรัศมี bisexual or unisexual ก็คือเป็นดอกสมบูรณ์เพศหรือว่าดอกแยกเพศนะครับ สำหรับกลีบเลี้ยงและกลีบดอกนะครับ จะเป็นลักษณะแบบ ที่โคนเชื่อมติดกันปลายแยกเป็น4กลีบครับ ในส่วนของสตาเมนหรือว่าเกสรเพศผู้นะครับ จะมี2เกสร ก้านเกสรติดอยู่บนกลีบดอกหรือว่า epipetalous นะครับ สำหรับรังไข่จะเป็นแบบ superior ovary ก็คือรังไข่เหนือวงกลีบ แล้วก็เกสรเพศเมีย มี2 carpel เชื่อมติดกันครับ syncarpous with 2 carpel สำหรับผลนะครับจะเป็นแบบ berry drupe หรือว่า samara แล้วก็บางครั้งอาจจะพบแบบแคปซูลก็ได้ครับ โดยเมล็ดนะครับมักจะมีเพียง1เมล็ดเท่านั้นครับ สำหรับตัวอย่างสกุลที่พบในประเทศไทยนะครับ สกุลแรกครับสกุล Fraxinus ซึ่งสกุลนี้นะครับจะเป็นไม้ต้นครับ อย่างในรูปแรกนะครับ จะเป็น ต้นจันทองครับ หรือว่า Fraxinus floribunda ครับ สกุลต่อมานะครับ สกุล Jasminum สกุลนี้จะเป็นไม้เถามีกลิ่นหอมนะครับ โดย ในรูปนะครับจะเป็นต้นมะลิหลวง Jasminum laurifolium ครับ สำหรับรูปต่อมานะครับ ก็ยังเป็นสกุล Jasminum อยู่นะครับ อันนี้จะเป็น ต้นมาริลา Jasminum sambac ครับ อันนี้ก็จะใช้ร้อยมาลัยนะครับ สกุลต่อมาครับ สกุล Osmanthus อย่างในรูปนะครับก็จะเป็นรูปของต้นหอมหมื่นลี้ Osmanthus fragrans ครับ สกุลต่อมานะครับเป็นสกุล Linoxera ครับ ในรูปจะเป็น ต้นอวบดำ Linoxera ramiflora ครับ สกุลต่อมานะครับสกุล Cerbera ครับ ในรูปนะครับจะเป็นต้นมะกอกโคก Cerbera swieteninis เดนเทนิเดสครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะพูดถึง วงที่ใกล้เคียงกับวงมะลินะครับ โดยวงแรกนะครับจะเป็นวง Euphorbiaceae ครับ ซึ่งวง Euphorbiaceae นะครับก็จะมีลักษณะที่ มี น้ำยางครับ ดอกจะเป็น unisexual ก็คือดอกแยกเพศ แล้วก็สตาเมนจะไม่ตรงข้ามครับ แล้วก็ ovary จะเป็น3 carpel ครับ วงต่อมาที่มีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ วง Phyllanthaceae ครับ ดอกจะเป็น unisexual ก็คือดอกแยกเพศนะครับ สตาเมนก็ ไม่ตรงข้ามนะครับ แล้วก็ ovary 3 carpel ครับ วงสุดท้ายที่มีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ วง Apocynaceae ครับ ซึ่งวง Apocynaceae นะครับจะมีเกสรเพศผู้ 5 เกสรครับ รังไข่จะมี 1 ช่อง แล้วก็ออวูมีจำนวนมากครับ รวมไปถึงการที่มีลักษณะของน้ำยางสีขาวครับ สำหรับวง Oleaceae ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ